หลายลูก
อ่า สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆครับ ยามเขาเลี้ยงเขาง่ายครับ มื้อนี้ครับเมนูยามแลงครับ มี มานำเสนอครับ หนูนา ก้อยใส่มะม่วงครับ
มองมองทั้งกลุ่มโอ้
เบิ่งเบิ่งมีเครื่องปรุงหยังแหน่เพิ่นใส่ลงไป
อืมใส่บักม่วงกับบักชื่อก่อนหัวหอม
บักม่วงแล้วก็
หนู
หนูย่างแล้วก็เอามาฟักครับ
อืม
แล้วก็ใส่พวกต้นหอม
อืมเกลือจักหน่อย เกลือ
เกลือลงไปนะครับ
พริกป่น
พริกป่นลงไปครับ
ถ้าเผ็ดก็ใส่หลาย
มันเผ็ดเลยตัวนี้
สองช้อนก็พอ
ชูรสครับ
อืม ใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำปลา
น้ำปลา
โอ้เสียเนี่ย
ข้าวคั่ว ตำเทื่อเดียวพร้อมกัน คือก้อย
ตำหมดวัน
อืมตำเนี่ย
เขาบอกเขาบอกคนเอาบ่
บ่ ตำให้มุนใส่กัน
ครับที่ทุกท่านกำลังที่เขามารับชมครับตัวนี้คือก้อยหนูนาครับใส่บกม่วงนะครับเด้อ เมนูยามแลงๆครับ
โอ้ยว่าหลายแฮะ ใส่กัน
เดี๋ยวนะครับเด้อเพิ่น อันนี้เนี่ยเพิ่นอาจสิน้ำหนักคกยังยังบ่ดีปานใด
ข้าวข้าว
ข้าวหนูล่ะเพิ่นว่า นะครับแปดสิบดีกรีครับ
ผมยันว่าเจ้าก็เงินกับข่อย
เสร็จแล้วครับบัดนี้ตักใส่จาน
แซ่บ อืม
ตัวนี้เป็นจานปิ้งหนูนะครับเด้อ นี่ เอาถมใส่เลย
เออเอาแท้แต่ หามัน
นะครับเด้อเหียนเหียนเด้อละ โอ้
โอ
โอ้
้
ย เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป
หนูสองตัวครับเต็มครก
ตัวนี้หนูสองตัว ก้อยหนูน่ะ คล้ายๆก้อยกระปอม
แบบเดียวกันเลยล่ะ
โอ้ต้องวางใส่ถาดเนาะแล้วก็ผักอ้อมนะเนาะ สิดีเด้อเนี่ย เอาแค่นี้แล้วครับเด้อ มาครับกินข้าวแลงกันครับ